แก่โต้พวกมนุษย์นั่นไปเอากูมาเอากูขึ้นมาแล้วไอ้กูอยู่ในแดดในฝนบอกเอากังเอาห่มกูมาตัวกูขึ้นมาเห็นยังแหละ
อัดอะไร
โอ
ตัวเอาขึ้น้มาบ่
พญานาค
ตัวเอากูขึ้นมาแล้วตัวไงเห็นกันสิบ่
ให้ถึกละลาย ให้ถึกละลายเด้อให้ถึก
กันว่าบ่
เออ
ละลาย
มาสนใจขึ้นมาเขากูขึ้น
อัดอะไรนะนี่
เออเออ
เอากูขึ้นมาแล้วกูอยู่มาสิบ่
ให้เพิ่นถึกแล้วเพิ่นสิมาสร้างมาซามากั้ง
ให้ถึกละลายเด้อ
เพิ่น
เพิ่น
เพิ่นกำลังเฮ็ด
เพิ่นกำลังสร้างอยู่กำลัง
ผู้ใดถือกันนี้ผู้ใดถือกันนี้บ่มากูมันกูไหวแล้วบ่มาหาให้กูอยู่ได้ดี
ให้มันค่อยถือมันค่อยสิมาประทับกำสู้
กูไม่อยู่ กูอยู่ได้ดีนี่กูอยู่ได้ดีลูกกูก็อ้ยู่ได้ดีลูกกูอยากขึ้นมาอยู่ได้น้ำมาสู้กับบ่เอ้กูสู้
โอ โอ้ โอ
กูหัวกับ
้
เออ
บอดสู้บ่เออ
ยังมีอยู่
กูนี่ได้ลูกกูดูได้หัน ก็ยกอยู่ตู้
โอ้
เก่าจะพญานาค
สากแล้วตู้ไก่แน่คืนลูกกูยังบอกคืนลูกกูให้อยู่ได้หันได้ดาบ
ลูกเพิ่นบ่ทันได้ถึง เพิ่นยัง เพิ่น
ไอ้เงาจูเอาลูกกูเกิดมา
โอ้จักหน่อย
ลูกกูอยากอยู่ยังเอาคืนแล้วลูกกู
เขาสิอันนั้นอยู่ดอก
เพิ่นอยาก
คืน
อยากเอาลูกเพิ่นขึ้นมาอีก
อะไรกูเอ้ยลูกกูหนาวหนาวนะลูก
ลูกนะยังอีหลอบหนึ่งยังอีหลอบ
ยังลูกเพิ่นลูกเพิ่นอยากขึ้นมาอยู่น้ำอยู่นี้
นั่นนี่ เขาขึ้นมาอยู่แต่กี้กูบ่มาลูกกูก็บ่มาเขาย่านมูสู้มีแต่แทงมีแต่แทงเอาไม้แทงลูกกู
ฮะดิ
ลูกกูเจ็บกูปวดนะ
เอ อยังลูกนะ
กู
มีแต่มีแต่เอายังไปแทงว่ะ
กู บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นไม่ก็บ่เห็นมูสู้ สู้สู้ตะกูดอกตะกี้บ้านกูบ้านของยาเขาเอิ้นว่าสิแต่สู้ไปเปลี่ยนชื่อเป็นของว่าตุ้มวันสู้ก็ได้บ่เอ้
โอ
อเกินแต่สู้สู้เปลี่ยนจ้าบ้านกูเคยอยู่แต่บ่แต่แต่แต่ของแต่เก่ากูอยู่กูก็อยู่ของกูกูดีๆแต่
บ่จักแล้วเพิ่นเปลี่ยนนี่
อื
กูสู้ไม่หล่นล่างกูสู้
ม
เออเขาอยากเปลี่ยนบัตรใหม่แล้ว
มา ว่ามันไป กูได้ให้โอ้ยเสียดูแต่ดูแต่ดูยังแต่ดูฟ้ากูเห็นแล้ว ดูเลยดูเห็นลูกกู
เออเพิ่นสิสร้างอะไรอยู่ดอกเพิ่นสิสร้าง
ดู เลยแล้วก็ไปอะไรได้ทนทนคนเห็นแล้ว
เออเออ ขอขอเพิ่น
เจ็บแต่ดู กูดูไปกูเคยกินกูนี่ยังแต่ดูเห็นไรกูดูเห็น
มามา
แล้วแล้วนั่นตอนกู เห็นแล้วแหละ
อืม
มาเลยเนาะมา
น้ำมันก็บ่มาให้กูกินกูขึ้นมายังก็ให้กูกิน
น้ำก็บ่ให้กูกินน้ำให้เพิ่นกิน
โอ้น้ำน้ำ
กูขึ้นมาแล้วให้กูกินยังก็ให้กูกินเปิดเปิดไอ้กู
เสร็จน้ำน้ำน้ำ
กู นี่กู ก็ดิ้ว คันกูอยู่กับเขาทางเขาแทงกูจนกูอยู่จนกูขึ้นมาเบิดได้ก็เอากูขึ้นกูอยากขึ้น
จะน้อยเอาจะน้อยจะให้กิน
จะนอนจะให้เพิ่นกินจะนอนจะให้กิน
จะน้อยก็ส่งไว้กัน
กูขึ้นนะ มาไปได้ลูกกู มันยังกูได้ใดก็มาหากูมันกูบ่ให้ก็ให้
อ๋อ
ทั่วมนุษย์นั่นมนุษย์บ่มีหูมีตา โอ้กูแองอยู่นะลูกกูแอง กูกูซื้อแม่หลอดแก้วคำบาทประสูติสอดประสุมป้าผีสะดานลงไหลไข่ย้อยบอกสิมาทั้งปีทั้งลงให้ตำนั่งเล
แม่หลอดแก้ว แม่หลอดแก้ว เออแม่หลอดแก้วปทุมวัน
ยแก้วหลอดน้อยแก้วหลอดใจดี
แม่น
เมืองมีเมืองเสือเมืองงามเมืองแก้วคำหลอดคำแม่แก้วเจ้าขึ้นแล้วจึงมาตกแต่งเอาดีเมืองที่มีให้มีเป็นดีมังมีสีสุขใจว่าแก้วประเสริฐเสริฐเสริฐลำนางแก้วบาทุมมา
แม่นวะ โอ้ยมังหน้าแตก เออ เออ
เจ้าอยู่ดีเด้อเจ้าโกโคหน่อยโกโคให้หน่อยใหญ่ผู้ข้าอยู่นี่ก้มกามทำเท วาสนานางดีจังทรงเถิงมานี่
เออ
ให้ผู้ค้าถือเลขเด้อ
ว่าเจ้าผู้ดีเอ้
อืม
ยเจ้าแก้วแก้มเอ้ยแม่มาแล้วเจ้าอยู่ดีเด้อคำเอ้ย
โอ้ยดูดู
เพื่อนมื่นขึ้นแล้วเจ้าอยู่โคกดินสุ่มน้ำเย็นใสไหลเย็นน้ำตาเจ้าอ่อน
อืม
เจ้าอย่าอ่อนลูกแม่คำเอ้ยขึ้นเอาเจ้าขึ้นมาอยู่ดีให้เจ้าเอ้ยมานุกลา
โอ้ยหักษาดอกมันสิปลูกห้องปลูกหยังให้
แก้วคำเอ้
คันว่า
ครับ
ย
อันนั้นเคยน้องเขาสิ
เออ
ห้องห้อง
สร้าง
โอ
ดีใจลอย้
ได้
เพิ่นอยากให้
ในใจ
แม่นใจอยู่แนวนี้
แม่
ปลูก
ได้
ดีใจหลายลูกแก้วคำเอ้ย
หลังคานี่เด้ เอาขึ้นมาแล้วแล้วผัดบ่มุงว่าซั่นนะ
แม่วงงามเจ้าเจ้าบ่ใจ
เอามื้ออื่นผู้ค้าถึงเลขผู้ค้าสิมามุงให้รถ
บ่ใจ
ผู้ค้าถือหกโตเด้อสิมามุ่ง
เอา สิมามุงให้รถเด้อ
แม่นี่ดีใจแท้คำแพงลูกแม
มาแล้วมีบัวมา
่
แม่น
แล้ว
เออ
แม่อุ่นเงินน้อยลอย
ไผถือผู้ใดก็สิสร้างผู้ใดถือกับผู้ใดสร้าง
เงินกีบแม่ก็บ่มีเงินทางแม่ก็บ่ได้เงินคำแม่ก็บ่ได้
คำพูดแล้วบ้านเศร้าบ้าน
ลาเอ้ย ลูกแม่
เบิ่งแย่งแล้ว
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
แม่น
มาตามคำสู้เลยบานนี้
แม่สิไปแล้วลูกเจ้าแม่สิไปแล้วลูกแก
ผู้ขอให้ตั้งใจแล้วแหละบานนี้ ของบ่ทันนี่ก็บ่ทันฮู้จักขนาดเนาะ
้ว
เพิ่นพบรับทำคำสู้
บุญหน่อยเจ้า
บ่ฮู้กันสิ
แล้ว
สิสมถึง
เตรียมพุทธหอพุทธห้อง
เออ
ยังเฮ็ดอยู่ได้นี่อ้อมไว้
ให้ผู้ค้าถือหกโตผู้ค้าสิมามุ่ง
เพิ่นก็บ่ฮู้เนาะเพิ่นก็บ่ฮู้เออเพิ่นบ่ฮู้
ก็บอกว่าลูกคำเอ้ยบุญก็จงมาบุญหน่อยแม่เจ้า
ถือ ถือ
ให้ฮับโซ่
แม่น้ำ
มีแต่โพดขาย
คือก็เฮ็ดให้ กระเทินเอาเพิ่นขึ้นมา
แม่นแม่นแม่น
ปันแหละจูเราอีจักว่าหายได้ใจจักเด้มือตอนที่ลูกลาคำเอ้
บ่ถึกใจ
ย
ยังยังบ่ถึกใจจะได้ บอกมา
หาบูจัก
บอกมา
อาโม
ได้ใจบ่ลูกครับเอ้ย
พ่อบ่สำนัน
พอบ่
ของกูว่าหาเงินกูมีสองกีบลูกเอ้ยกูเอาสองกีบกูบ่เอาหลายลูกเงินน่ะกูเอาสองกีบนะลูกเด้อ
สองกีบ
สองกีบไปซ้
เงินสองกีบกูเอามานำลูกหลาเอ้ยกูบ่ขอหยังชุดดอก กูบ่อยากได้นำสู ขอให้หมู่สูปฏิบัติให้ดีมุ่งให้กูอยู่
เด้อเด้อเอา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 เด้อเด้อเด้อ
ำอาคือหกโตเด้อ
ให้หมู่สู้เฮ็ดเด้อลูกเด้อให้หมู่สู้สร้างหมู่สู้แป้งเด้อลูกเด้อ
เออ
แป้งแป้งแป้งผู้ได้ถือผู้ได้มาแป้ง
เด้อลูกหลาน
ผู้ขาถือมื่นผู้ขาก็สิมาเฮ็ดให้โลด
โอ้ลูกเอ้ยน้ำกูก็เป็นน้ำ
ถือหลายๆได้
น้ำโอนเอาละไทย
ถือให้จุบหลังคาได้ผู้ขาสิมาเฮ็ดให้
ให้ลูกอันนี้เป็นดีแม่ไปแล้วก็ได้แม่หลอดแก้วไป
แม่หลอดแก้วแม่หลอดแก้ว แม่หลอดแก้วศรีปทุมมา
ลูกที่ลงสังสารลงไตแม่มาที่แม่สิไป
อ้าว เบิ่งแยงวัดว่านี่แล้ว
แม่สิไปเด้อค่ะแม่หลอดแก้วให้เจ้าจื่อเอาเด้อคำเด้อ
แม่หลอดแก้วปทุมวัน
แม่หลอดแก้วเด้อจือเด้อแม่หลอดแก้วเด้อ
อ้าว
อ่ะยาแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
จังแล้ว
แล้วแล้วเพิ่นบ่ฮู้หยังซ้ำ.